สวัสดีค่ะ ร้าน Make Race Shop ค่ะ รีวิวสินค้านะคะ ชุด Projector Superlens Bi-Xenon ค่ะ อัปเกรดติดตั้งพร้อมชุด Daylight สอง Step นะคะ เดิมลูกค้ามีปัญหาไฟหน้าไม่สว่างค่ะ เนื่องจากจานฉายเป็นแบบ reflector นะคะ พร้อมฮาโลเจนแสงสีส้มจากโรงงานค่ะทำให้แสงสว่างไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะคะ วันนี้เข้ามาอัปเกรดที่ร้านค่ะที่ร้านเสนอเป็นชุด Projector Lens Xenon นะคะ พร้อมตัว Daylight สอง Step ค่ะ ไฟหรี่และไฟเลี้ยวในตัวสวยงามค่ะ หลังจากอัปเกรดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านมีบริการปรับตั้งไฟค่ะ ด้วยเครื่องตั้งไฟตามมาตรฐานขนส่งนะคะทำให้แสงไม่ฟุ้งไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางค่ะ เนื่องจากมีเลนส์ลูกแก้วนะคะเป็นครอบคมกริบเลยค่ะ ที่ร้านรับแก้ไขปัญหาไฟหน้าไม่สว่างกับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ลูกค้าท่านไหนติดปัญหาค่ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ร้านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ